Hello weekend นี้แม็กซ์อยากจะชวนมา Wellness Getaway ที่ Sri Panwa ค่ะ มีโปรแกรมน่าสนใจเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวไปดูกันว่า weekend นี้จะทำอะไรกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เวลาเราพูดถึงคำว่าดูแลสุขภาพ หลายคนจะนึกถึงอะไรที่ยุ่งยาก ต้องมีวินัย ต้องตื่นเช้า ต้องกินแต่อาหารคลีน ออกกำลังกายหนักๆ จนบางทีมันฟังดูไกลตัวไปหน่อย แต่เชื่อไหมคะ ยุคนี้มันไม่ต้องยากขนาดนั้นแล้ว เพราะการดูแลในแบบที่ได้พักผ่อนจริงๆ ก็คือหนึ่งในทางเลือกที่หลายคนให้ความสนใจกันมากขึ้น วันนี้แม็กซ์จะพาทุกคนมารู้จักกับการดูแลสุขภาพผ่านการท่องเที่ยวหรือ wellness tourism ซึ่งเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงในช่วงนี้ ที่ Sri Panwa Phuket กันค่ะ ความพิเศษของทริปนี้คือมันไม่ใช่แค่การมา staycation ทั่วไป แต่เป็น destination ที่รวมความเชี่ยวชาญของโรงแรมระดับ high end กับคลินิก wellness เฉพาะด้านการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันเข้าไว้ด้วยกัน บอกเลยว่าการมาทริป Sri Panwa Phuket รอบนี้ทำให้ความคิดเกี่ยวกับการดูแลตัวเองของเราเปลี่ยนไปเลยค่ะ เพราะการดูแลตัวเองที่ทั้งอร่อย ทั้งสบาย ทั้งสวยมากๆเนี่ยมันมีอยู่จริง ไปเปิดประสบการณ์พักผ่อนดีๆ ที่ได้ทั้ง relax ได้ทั้ง restore สุขภาพไปพร้อมกันนะคะ ในบรรยากาศที่สวยสุดๆ เหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวเลย โปรแกรมแรกของเราก็คือจะมาทำ Doctor Consultation ค่ะ เพราะว่าที่ Sri Panwa เนี่ยเขาเพิ่ง X กับ BDMS Wellness Clinic ของภูเก็ต ซึ่งเขาจะเอาเรื่องของ Scientific มารวมกับการดูแลสุขภาพองค์รวมให้เป็น Retreat Getaway ที่แบบ Healthy แล้วก็หรูหราด้วยค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็กรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววัดความดันแล้วก็เดี๋ยวจะไป consult กับคุณหมอนะคะ สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะกังวลเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมคะกับใบหน้าผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีค่ะ แต่ว่าพอดีเพิ่งมาจากทางใต้ค่อนข้างเยอะ ก็เราก็อาจจะมีโดนแบบ
ค่ะ อ่าฮะ
แมลงกัด คำขึ้นแล้วก็เป็นผื่นน่าจะแบบจากหลายอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็วันนี้เดี๋ยวจะมีทรีทเมนต์ให้นะคะก็จะเป็นทรีทเมนต์ผิวหน้าก็คือมันจะเป็นการใช้เครื่องเพื่อผลักวิตามินเข้าไปในผิวอะค่ะ
อืมค่ะ
ก็จะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสเนาะกับเรื่องริ้วรอยบนใบหน้านะคะ
โอ้โห วิวสวยมากๆเลยค่ะห้องนี้ ฮ่า นี่สินะที่เขาเรียกว่า breathtaking view อะ วิวที่ขโมยลมหายใจเราไปเลย <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่าในห้องมีอะไรและเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนจะไปทำกิจกรรมต่อ เราอยากพาทุกคนมา villa tour กันเบาๆสักหน่อย อย่างแรกที่สัมผัสได้ทันทีคือวิวแบบ panoramic สวยมาก ห้องที่นี่คือกว้างมากและถูกออกแบบให้แบ่งสัดส่วนได้อย่างลงตัว ทั้งโซนพักผ่อน โซนนั่งเล่น โซนทำงาน หรือแม้แต่ห้องน้ำ ไม่ว่ามา getaway แบบโรแมนติกกับแฟน มาแบบครอบครัว หรือมา hang out กับเพื่อน พื้นที่ในวิลล่าของ Sri Panwa คือตอบโจทย์ได้หมดเลยค่ะ ที่ชอบมากคือห้องเรามีสระว่ายน้ำโอบรอบระเบียง สามารถเดินลงสระน้ำจากห้องนอนได้เลย มุมนี้ก็น่ามองดูพระอาทิตย์ขึ้น แถมมีแสงธรรมชาติที่ส่องเข้ามาได้จากทุกมุม และอีก detail ที่เราว่ามัน thoughtful มาก ๆ ก็คือการมี steam room ส่วนตัวในวิลล่าเลย คือไม่ต้องไปถึง spa center ก็สามารถ relax chill ๆในแบบของตัวเองได้ เรียกว่าทุกมุมของห้องถูกออกแบบมาให้การพักผ่อนเป็นประสบการณ์ที่ฟื้นฟูทั้งกายและใจจริง ๆ คลาสกำลังจะเริ่มแล้วนะคะ เป็น Sunset Yoga นะคะ วิวสวยมาก บรรยากาศดีมากเลย ค่ะ พูดถึงพระอาทิตย์ เรามาทันพระอาทิตย์ตกพอดี วันแรกเราจะจบวันกันด้วยการทำโยคะเบาๆที่ Cool Spa เป็นการยืดเหยียดที่ดีหลังจากนั่งเครื่องและรถมาหลายชั่วโมง เวลาได้มีโอกาสไปพักผ่อนตามสถานที่ต่างๆ เพื่อนๆจะเห็นว่าวันแรกๆ เราชอบจบ และเริ่มวันด้วยการโยคะ grounding หรือ sound bath เรารู้สึกเหมือนเป็นการปรับพลังงานให้ร่างกายเข้ากับสถานที่นั้นๆ และที่สำคัญได้ดึงตัวเองมาอยู่ณปัจจุบัน และหายใจค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มทานอาหารนะคะ วันนี้เราจะทานที่ห้องอาหาร Soul Food เป็นอาหารไทย เดี๋ยวรอดูกันว่ามีอาหารอะไรกันนะ หนึ่งสิ่งที่ประทับใจศรีพันวามากคืออาหารค่ะ และมื้อแรกถูกใจมิสผักมาก เพราะได้ทานข้าวยำที่ใช้สมุนไพรและดอกไม้ที่ปลูกเองภายในพื้นที่ และรสชาติคือดีงามมาก สีสันสวยงาม แต่ที่เราประทับใจมากที่สุดในมื้อนี้คือการได้เพื่อนใหม่ การได้แบ่งปันอาหารดีๆ บทสนทนาดีๆ แชร์ความคิด แรงบันดาลใจและหัวเราะกันบนโต๊ะอาหารเป็นมื้อเย็นที่มีความสุขที่สุดสำหรับเราเลยค่ะ จบวันไปด้วยหัวใจที่อิ่มเอม บางทีสุขภาพใจที่ดีก็เริ่มจากเรื่องเล็กๆ แบบนี้แหละ Good morning ตื่นขึ้นมาทันพระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลยนะคะ แล้วตอนนี้กำลังจะไปทำ sound bath ที่ Baba's Nest ค่ะ What a good way to start the day. เป็นการเริ่มต้นวันที่ดีจริงๆ ค่ะ เพราะมีไม่บ่อยนักในชีวิตที่จะได้ตื่นมาแล้วนอนฟัง Sound Bath ท่ามกลางเสียงธรรมชาติ รับแสงอาทิตย์แรกของวัน ขณะที่พระอาทิตย์กำลังขึ้นแบบนี้ คุณครูบอกว่าระหว่าง session บางคนอาจจะรู้สึกสั่น ร้องไห้ หรือมีอารมณ์อะไรบางอย่างผุดขึ้นมา ไม่ต้องฝืน แค่ยอมให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นและผ่านไปตามธรรมชาติของมัน สำหรับเราการที่ได้เริ่มต้นวันด้วยความสงบแบบนี้มันคือพลังงานที่ powerful มากๆแล้ว และสิ่งที่สัมผัสได้ชัดเลยคือพลังงานของครูดีมากจริงๆค่ะ เขาอบอุ่น ละมุน และนิ่งจนเรารู้สึกปลอดภัยที่จะวางใจและปล่อยใจ และแล้วก็ถึงเวลาที่เรารอคอยนะคะ breakfast เราไปดูกันดีกว่า จริงๆ จะแอบสารภาพว่ามา survey ไว้แล้ว แล้วก็ที่นี่อาหารเช้าเยอะมาก เนื่องจากว่าเรามา wellness getaway ใช่ปะเราสามารถจะกินหลายมื้อได้นะคะ แต่ว่าเรากินแต่ละมื้อแบบพอประมาณนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่า quality over quantity ไม่ต้องกินเยอะก็ได้แต่ว่ากินให้ได้คุณภาพนะคะ อย่างแรกเลยที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าน่าสนใจมากที่นี่มีก็คือคีเฟอร์เราชอบมาก ๆ เลย หลายคนอาจจะรู้จักโยเกิร์ตแต่ว่าเราสำหรับเราคีเฟอร์เป็นหนึ่งใน superfood เลยนะคะ สำหรับเราถ้าเราจะเริ่มเราจะเริ่มด้วย cold press juice ตอนท้องว่างนะคะ คือที่นี่แบบมีหลากหลายมากจริงๆ มีทั้งไทย มีทั้งเอเชีย เรารู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญคือการ portion อาหารบนจานเรานะคะ ได้แล้วนะคะนี่อันนี้ก็คือ cold press juice ของเราวันนี้ สิ่งที่เราใส่มี celery แตงกวาแอปเปิลเขียว แล้วก็ beetroot ค่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ โอเค ไปกันต่อ และอย่างที่เราบอกนะคะ เราก็สามารถกินได้ทุกอย่างอย่างละนิดอย่างละน้อยเพื่อความบันเทิง อย่างในเนี้ยเราได้ผักทั้งหมด 16 ชนิดธัญพืชทั้งหมดประมาณสัก 8 ชนิดนี่คือ complete meal มากเลย อยากกินอะไรร้อนๆเนาะความจีนก็จะมีข้าวต้มนะคะ มีผักกาดดองสักหน่อย แล้วก็อันเนี้ยที่เราชอบก็คือมีคีเฟอร์ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือ breakfast ของเรา ก่อนหน้าจะเข้าไปทำ facial นะคะ ก็มีสิ่งนี้มัทฉะนะคะ my daily dose of energy and caffeine จากการ consult กับคุณหมอในวันแรก เช้านี้เราได้ลองโปรแกรม Yaya Crystal Skin เป็นการทำทรีทเมนต์ผลักวิตามินและสารอาหารเข้าสู่ผิวโดยไม่ต้องใช้เข็ม ด้วยนวัตกรรมเครื่อง infusion ใหม่ล่าสุดที่จะช่วยกอบกู้สภาพผิวให้ดูสดใสแบบ non-invasive ไม่เจ็บตัวแถมสบายผิว ฮ่า แต่ก่อนจะไปทำอย่างอื่นนะคะ เราขอแวะไปเรียนทำอาหารแป๊บหนึ่ง Cooking class นะคะ ซึ่งเมนูนี้ทำทั้งหมด 2 เมนู เมนูแรกจะเป็น
เป็นบาเล่สลัดครับผม
บาเลสลัด แล้วก็ต้มยำกุ้ง
ครับผมอย่างก็เป็นต้มยำกุ้งครับ
นะคะ คือวันที่มาเนี่ยเราเห็นเมนูหนึ่งที่เราสนใจมาก ๆ เลยถามทางศรีพันวาว่าขอไปเรียนทำเมนูนี้ได้ไหม ชื่อว่า warm barley salad ค่ะ ซึ่งเขาใจดีมาก ๆ จัดเป็นคลาสเรียนเล็ก ๆ ให้เราทำสลัดบาร์เลย์ที่รับรองว่าได้ทำบ่อยแน่นอน เพราะอร่อยมากทุกคนและทำง่ายมาก และดีต่อสุขภาพสุด ๆ เลยค่ะ เพราะเพื่อน ๆ รู้ไหมคะว่าบาร์เลย์เนี่ยเป็นธัญพืชที่มีทั้งไฟเบอร์ โปรตีน แถมบำรุงปอดได้ดีมากด้วย เดี๋ยวเราแปะสูตรไว้ให้นะเผื่อใครจะลองไปทำกัน เปิดประสบการณ์การนวด slash scrub แบบข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ จะมาลองครั้งแรกเลยที่ Cool Spa ค่ะ นี่คือมะม่วงจริง ๆ เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะตอนนี้
เอามาให้ทาน
ไม่ค่ะ เป็นตัวสครับค่ะ
แล้วนี่คือข้าวเหนียวจริง ๆ ด้วย
ใช่ค่ะ เป็นข้าวเหนียวมูนนะคะ แล้วก็ผสมน้ำกะทิค่ะ
เหรอคะ เอามาสครับตัว
ใช่ค่ะ
ทุกคนนี่คือมะม่วงจริงๆอันนี้โหนี่เปิดโลกมากไม่เคยพบเคยเห็นไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ ใครจะไปคิดว่าชีวิตนี้จะได้สัมผัสประสบการณ์นวดด้วยข้าวเหนียวมะม่วง ฟังไม่ผิดนะคะข้าวเหนียวมะม่วง อันนี้คือเปิดโลกมาก แต่จริงๆแล้วมีดีมากกว่าที่คิดนะคะ อย่างกะทิก็เป็น healthy fat ที่จะช่วยให้ผิวเรานุ่มชุ่มชื้น คล้ายกับน้ำมันมะพร้าว ส่วนข้าวเหนียวกับข้าวคั่วก็ทำหน้าที่เป็นตัวสครับผิวให้เราเบาๆทำให้ผิวเรียบเนียนโดยไม่ต้องระคายเคือง และมะม่วงเนี่ยเขาอุดมไปด้วยวิตามิน A และ C ทำให้ผิวเราดูกระจ่างใส แถมยังลดการอักเสบอีกด้วยนะ เป็นการนวดที่หอมหวานที่สุดที่เคยทำมาในชีวิตเลยค่ะ ไหนมีใครอยากลองทำดูบ้างคะ ได้ของหวานไปแล้วเราก็จับ pairing กับ homemade tea สักหน่อย จะว่าไปเราเพิ่งรู้ว่าสมุนไพรไทยหลายอย่างเอามา blend เป็นชาได้ อันนี้ก็เปิดโลกและสนุกสุดๆ แล้วเราว่าเสน่ห์ของการทำชาตัวเองคือพอเรารู้สรรพคุณ เราก็สามารถฟังร่างกายตัวเองและใส่สิ่งที่ตัวเองชอบไป หรือที่ต้องการได้เลยเจ๋งดีเนอะ เราจะบอกว่าวันนี้ชาที่เรา blend เนี่ยอร่อยมากเลยค่ะ มีทั้งใบไม้สดคาโมไมล์และใครชอบหวานก็สามารถจะใส่หญ้าหวานหรือว่าสตีเวียได้นะคะ จะไม่ทำให้กลูโคส spike เนาะ มื้อสุดท้ายของที่นี่จะเป็นโอมากาเสะที่ร้านอิกินะคะ เดี๋ยวมาลองดู นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ทานโอมากาเสะที่ภูเก็ตค่ะ ถ้านิยามประสบการณ์ที่ได้รับในการมาทริปนี้ เราว่าคงเป็น Special Holiday ที่ได้สุขภาพที่ดีขึ้นแบบไม่ต้องรู้สึกว่าตัวเองกำลังฝืนอะไรเลย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นไปอย่างธรรมชาติ เรามีความสุข มีทั้งความสบายกาย สบายใจในการดูแลตัวเอง เหมือนได้มีเพื่อนที่ทั้ง spoil และดูแลสุขภาพเราอย่างใส่ใจ ไม่ว่าจะอาหารที่อร่อยและหลากหลายมาก ทั้งไทย จีน ญี่ปุ่น และแน่นอน station อาหารเช้าคือ <gasps> ดีมากมากเลยนะคะ กิจกรรมก็ดี บรรยากาศแบบชวนให้ผ่อนคลาย และสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือการดูแลและใส่ใจที่ทำให้เรายังยิ้มได้ถึงตอนนี้สำหรับเราทริปนี้คือคำตอบของการใช้วันหยุดที่คุ้มสุดๆเลยค่ะ สุดสัปดาห์นี้เป็นสุดสัปดาห์ที่เรารู้สึกว่าเราได้พักผ่อนกาย พักผ่อนใจแบบจริง ๆ เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งสุดสัปดาห์ที่รู้สึกว่าเรา happy มาก ๆ เลย คือโลกมันดีมากเลยนะที่ Sri Panwa เขามา X กับ BDMS Wellness Clinic คือนึกออกปะสองคนที่มี expertise ในแต่ละด้าน Sri Panwa ทุกคนรู้มี expertise ด้านของทั้ง hospitality ที่ดี วิวที่สวย อาหารที่อร่อยมาก บวกกับ BDMS Wellness ที่เขาเชี่ยวชาญด้าน wellness อยู่แล้วอะพอมารวมกันอะคือเขา curate customize program การดูแลทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจและการพักผ่อน ให้มันแบบเป็นอีก another level experience เลยสำหรับเรา ซึ่งเรากลับไปพร้อมกายและใจที่แบบ happy มาก ๆ และอยากชวนเพื่อน ๆ มา luxury wellness getaway ได้ถ้ามีโอกาสนะคะ ตอนนี้ fully charged แล้ว พร้อมที่จะกลับไปทำงานแล้วค่ะ
'Cause we only want what's best for you.